สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับรายการครูคีธสอนโกะ Beginner Series เย้นะครับ Beginner Series นะครับก็ทำออกมานะครับให้กับผู้ที่สนใจนะครับ อยากที่จะเรียนรู้นะครับวิธีการเล่นหมากล้อมนะครับหรือว่าผู้ที่เริ่มต้นเรียนรู้นะครับได้มาทดสอบฝีมือนะครับแล้วก็ได้มาเช็คความรู้นะครับได้มาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับ Beginner Series ของเรานะครับมีอยู่ทั้งหมด 14 ตอนด้วยกันนะครับและตอนนี้นะครับก็เป็น EP ที่1นะครับก็จะเริ่มสอนกันตั้งแต่เริ่มแรกเลยทีเดียวนะครับเริ่มต้นสำหรับผู้ที่ยังไม่เป็นเลยด้วยนะครับก็สามารถดูวิดีโอของเราแล้วก็ทำความเข้าใจไปได้พร้อมๆกันนะครับหมากล้อมนะครับถือว่าเป็นกีฬาทางปัญญานะครับชื่อกล้องของโลกเลยทีเดียวเป็นกีฬาทางปัญญาอันดับหนึ่งของโลกนะครับมีต้นกำเนิดมาจากประเทศจีนเนี่ยเมื่อประมาณ 4,000 กว่าปีมาแล้วนะครับเป็นเกมกีฬาทางปัญญาอันดับหนึ่งของโลกนะครับซึ่งขึ้นชื่อว่ามีความซับซ้อนมากที่สุดในโลกด้วยนะครับ มาถึงจุดนี้แล้วนะครับผู้ชมนะครับแล้วก็น้องๆที่ดูวิดีโออยู่นะครับอย่าเพิ่งกังวลนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วหมากล้อมเล่นง่ายมากๆนะครับอย่างที่อัจฉริยะโลกนะครับ คุณอัลเบิร์ตไอน์สไตน์นะครับก็ได้กล่าวเอาไว้ว่าหมากล้อมนะครับใช้เวลาแค่ประมาณ 15-20 นาทีก็เล่นเป็นแล้วนะครับแต่ว่าการที่จะเล่นให้เก่งได้เนี่ยมันอาจจะต้องใช้เวลาชั่วชีวิตของคุณเลยทีเดียวนะครับทีนี้เราลองมาดูกันนะครับว่า 15-20 นาทีนะครับที่ คุณอัลเบิร์ตไอน์สไตน์พูดเอาไว้นะครับ จะถูกหรือเปล่านะครับ เราเริ่มกันเลยดีกว่านะครับหมากล้อมนะครับวันนี้เราจะEP 1 ของเรานะครับก็จะสอนท่านผู้ชมนะครับเกี่ยวกับสิ่ง
4 ข้อ
ควรรู้นะครับแล้วก็1กฎเท่านั้นนะครับฉะนั้น เริ่มกันเลยนะครับ4ข้อควรรู้นะครับที่จะทำให้คุณเล่นหมากล้อมได้ง่ายๆนะครับข้อที่1นะครับคือจำเอาไว้เลยนะครับหมากสีดำจะเป็นฝ่ายเริ่มเล่นก่อนเสมอเลยนะครับไม่เหมือนหมากรุกนะครับหมากรุกเนี่ยเราจะสีขาวเริ่มเล่นก่อนนะครับเราก็ไม่แน่ใจว่าทำไมนะครับแต่ผมเชื่อนะครับว่าปราชญ์นะครับหรือผู้ที่คิดค้นหมากล้อมเนี่ยน่าจะมีความเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่าง ล้วนเกิดจาก ความไม่มีตัวตน นะครับก่อนที่เราจะเกิดมาบนโลกเราก็ไม่มีตัวตนใช่ไหมครับก่อนที่เราจะลืมตาเราก็ต้องเห็นความมืดมิดก่อนก่อนที่จะเกิดมาเป็นโลกก่อนจักรวาลจะก่อเกิด ทุกอย่างเริ่มต้นจากสีดำก่อนนะครับอันนี้เป็นเหตุผลที่ผมเชื่อนะครับที่ครูคีธเชื่อนะครับว่าหมากล้อมอันดับหนึ่งนะครับข้อแรกเริ่มจากสีดำก่อนนะครับข้อ2ผมจะสอนทุกคนวางหมากนะครับการวางหมากนะครับลงบนกระดานนะครับหมากล้อมไม่เหมือนกับเกมกีฬาหมากกระดานชนิดอื่นๆที่วางหมากเข้าไปในกล่อง สี่เหลี่ยมแบบนี้ อันนี้จะเป็นตัวอย่างในการวางหมากที่ผิดนะครับ หมากล้อมนะครับเราจะวางบนจุดตัดนะครับเราจะสังเกตเห็นว่าบนกระดานนะครับจะมีเส้นแนวตั้งเส้นแนวนอนตัดกันนะครับตัวอย่างนะครับอันนี้นะครับก็เป็น ที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยเป็นกระดานใหญ่นะครับก็กระดานใหญ่นะครับเป็นกระดานมาตรฐานแต่สำหรับผู้เล่นหรือผู้ฝึกเล่นนะครับเพื่อเริ่มสตาร์ทให้ออกตัวง่ายกว่านี้นิดนึงนะครับจริงๆแล้วหมากล้อมนะครับก็มีกระดานหลายไซส์นะครับซึ่งดีไซน์ออกมาให้กับผู้ที่ฝึกหัดทั่วไปนะครับในมือของผมตอนนี้นะครับก็เป็นกระดาน 9x9 นะครับมี 81 จุดตัดนะครับเป็นกระดานสำหรับผู้เริ่มเล่นนะครับในประเทศไทยนั่นเองนะครับหลายๆคนอาจจะเคยเห็นกระดานไซส์ที่น้อยกว่านั้น 7x7 5x5 6x6 อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ไม่มีปัญหานะครับก็กระดานก็มีหลายไซส์นะครับ ดีไซน์เพื่อให้ผู้เริ่มเล่นนะครับไม่ปวดหัวนะครับแล้วก็ไม่ต้องใช้เวลานานเกินไปก่อนนะครับอันดับต่อไปนะครับสำหรับในบ้านเราแล้วนะครับในประเทศไทยของเราแล้วนะครับก็จะมีกระดาน 13x13 นะครับซึ่งกระดาน 13x13 ก็จะถูกเรียกว่ากระดานกลางนะครับแล้วกระดานกลางนะครับก็จะมีจุดตัดอยู่ทั้งหมด 169 จุดตัดด้วยกันนะครับนั่นก็คือจุดที่สามารถลงได้นั่นเองในขณะที่กระดานใหญ่นะครับ 19x19 นะครับที่อยู่เบื้องหน้าของกระผมเนี่ยนะครับก็จะมีจุดตัดอยู่ทั้งหมดเนี่ย361 จุดตัดนะครับซึ่งใหญ่กว่ากระดานหมากรุกเนี่ยเกือบๆนะครับเกือบๆกระดานหมากรุกมี64 ช่องใช่ไหมครับก็ใหญ่กว่ากระดานหมากรุกเนี่ยเกือบๆ6เท่าเลยทีเดียว นะครับ หมากนะครับเราจะไม่วางบนกล่องในกล่องอย่างที่เมื่อกี้ผมแจ้งไปนะครับสังเกตดูดีเราจะวางบนจุดตัดของหมากนะครับถ้าเกิดถ้าเส้นแนวตั้งตัดกับเส้นแนวนอนเมื่อไหร่ปุ๊บเราจะสามารถวางหมากได้ทันทีนะครับหมากสามารถวางห่างๆกันได้ นะครับวางชิดๆกันได้วางเฉียงๆได้ วางห่างกันมากๆได้ไม่มีปัญหานะครับไม่มีปัญหาเลยนะครับก็วางบนจุดตัดเท่านั้นนะครับแต่ทีนี้พอเราพูดถึงคำว่าวางหมากบนจุดตัดปุ๊บเนี่ยจุดตัดนะครับเส้นแนวตั้ง เส้นแนวนอนตัดกับเส้นแนวตั้งจนถึงขอบเลยนะครับฉะนั้นจุดพวกนี้สามารถลงหมากได้ลงหมากได้นะครับลงหมากได้เหมือนเช่นตรงมุมกระดานนะครับเส้นแนวนอนตัดกับเส้นแนวตั้งเกิดเป็นจุดตัดจุดนี้ก็เป็นจุดที่สามารถลงหมากได้เช่นกันนะครับ ผ่านไปแล้ว2ข้อนะครับไม่ยากใช่ไหมครับข้อ1หมากสีดำเดินก่อนข้อ2วางหมากบนจุดตัดนะครับ วางหมากบนจุดตัดนะครับแต่ก็ขอเพิ่มอีกนิดนึงนะครับวางหมากบนจุดตัดนะครับได้ครั้งละ1เม็ดนะครับผลัดกันวางเหมือนทุกเกมนะครับผลัดกันวางได้ครั้งละ1เม็ดเท่านั้นนะครับส่วนข้อที่3นะครับเกมหมากล้อมก็จะไม่เหมือนพวกเกมหมากฮอตหมากหนีบหมากข้ามหมากรุกที่หมากเนี่ยมันเดินได้ใช่ไหมครับแต่ว่าในกรณีการเล่นหมากล้อมเนี่ยเวลาที่เราวางหมากลงไปแล้ว1เม็ดหมากจะอยู่บนกระดาน ไม่ไปไหนนะครับถ้าเลือกจะวางตรงนี้หมากก็จะอยู่ตรงนั้นนะครับจนกว่าอะไรครับจนกว่ามีข้อยกเว้นคือจนกว่ามันจะถูกกินนะครับและเรื่องต่อไปที่เราจะ มาสอน ท่านผู้ชมนะครับก็คือเรื่องการกินหมากนั่นเองนะครับทีนี้เรามาดูกันเลยนะครับการกินหมากนะครับจริงๆแล้วไม่ยากเลยนะครับเวลาที่เราวางหมากบนจุดตัด จุดตัดเนี่ยประกอบด้วยเส้นแนวตั้งกับเส้นแนวนอนใช่ไหมครับ การวางหมากบนจุดตัดเนี่ยให้นึกภาพนะครับ เปรียบเสมือนกับคุณยืนอยู่ตรงกลางสี่แยก นะครับ มันก็จะมีเส้นเนี่ยมันก็จะมีเส้นทางนะครับ ไปข้างหน้าข้างหลังข้างซ้ายข้างขวา แต่ในกรณีนี้นะครับ มองจากด้านบนของกระดานนะครับ เส้นที่ติดกับตัวหมากพวกนี้นะครับ เราจะเรียกมันว่าเส้นลมปราณหมาก หรือว่าเส้นลมหายใจของหมากนะครับ เส้นลมหายใจของหมากนะครับ ก็เป็นจุดสำคัญนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดถ้าสมมติอีกฝ่ายนะครับ สามารถลงจุดตัดถัดไปนะครับ จุดตัดถัดไปแล้วก็ปิดเส้นลมหายใจในกรณีนี้นะครับ ก็ปิดเส้นลมหายใจทิศเหนือ ถูกไหมครับ ครับผม ปิดเส้นลมหายใจทิศใต้ นะครับ จะสังเกตเห็นว่าหมากดำตอนนี้เหลืออยู่แค่2ลมหายใจนะครับ ปิดเส้นลมหายใจทิศตะวันตก นะครับ แล้วก็ปิดเส้นลมหายใจทิศตะวันออก นะครับ บนล่างซ้ายขวา ถ้าเกิดปิดล้อมเส้นลมหายใจของมันได้หมด หมากดำเม็ดนี้หายใจไม่ได้ เราก็จะสามารถกินมาได้ในกรณีนี้เราถึงจะหยิบมันออกจากกระดาน เก็บไว้ในฝานะครับฝาเฉลยของเรา นะครับ เพื่อแสดงว่าเรากินหมากเข้าไปแล้ว1เม็ด กินได้1เม็ด1แต้มนะครับ กินได้10เม็ด10แต้ม ง่ายๆเลยใช่ไหม นะครับ ทีนี้จากการที่ประกอบกัน3ข้อแล้วเนี่ยนะครับ เราก็จะรู้ว่าหมากดำเดินก่อน ผลัดกันเดินกับหมากสีขาว นะครับ ครั้งละ1เม็ด ไม่มีการ เคลื่อนที่ใดๆนะครับ ไม่มีการเคลื่อนที่ใดๆ ยกเว้นแต่ว่ามันจะถูกกินใช่ไหมครับอ่ะทีนี้หลังจากที่เราพูดถึงเรื่องลมหายใจกันแล้วนะครับ ก่อนที่จะไปข้อ4นะครับ เรามาทำ exercise กันก่อนดีกว่านะครับว่าเพื่อเช็คว่าทุกคนเข้าใจกันดีหรือเปล่านะครับ ครูคีธขอถามนะครับว่าหมากดำเม็ดนี้ มีกี่ลมหายใจนะครับ อันนี้เพิ่งจะดูไปเมื่อสักครู่คงยังไม่ลืมนะครับ มีอยู่ทั้งหมด4ลมหายใจด้วยกันนะครับอ่ะทีนี้ข้อที่2เดินที่ขอบของมัน สังเกตดีๆนะครับว่า เส้นของมันจะหายไปเส้นหนึ่งเพราะว่ามันอยู่ที่ขอบแล้ว ตอนนี้ขอถามนะครับว่ามันจะเหลือกี่ลมหายใจครับ คนที่ต้องการเวลานะครับก็สามารถ pause วิดีโอนี้นะครับ แล้วก็ลองดูไปพร้อมกับผมนะครับ แต่สำหรับคนที่ เริ่มเอะใจละนะครับ เริ่มคะแคลงใจเริ่มรู้แล้วนะครับ ก็ไปต่อกันเลยนะครับ สำหรับหมากเม็ดนี้นะครับที่วางอยู่บนขอบกระดานก็จะมีลมหายใจอยู่เพียง3ลมเท่านั้นนะครับ เราจะสังเกตเห็นว่าก็จะเหลือด้านบนเหมือนเดิม ด้านล่างเหมือนเดิมนะครับ ทิศตะวันตกเหมือนเดิม แต่ว่าเราจะสังเกตเห็นว่าไม่มีเส้นทางนี้แล้วก็จะใช้หมากเพียง 3 เม็ดนะครับ หรือว่าหมากดำเม็ดนี้ก็จะมีเพียง3ลมหายใจเท่านั้นนะครับ แล้วข้อ3ไปข้อ3กันเลยนะครับ ข้อ3อยากจะถามนะครับว่าหมากสีดำเม็ดนี้ที่ตรงมุมกระดานมีกี่ลมหายใจครับผม สำหรับคนที่ต้องการเวลาก็ลองพอสดูนะครับ แต่ว่าสำหรับคนที่พร้อมแล้วไปต่อกันเลยนะครับ ก็จะมีเพียง2ลมหายใจเท่านั้นนะครับ นี่กับนี่นะครับ เราจะสังเกตเห็นว่าไม่มีเส้นยื่นออกมาแล้ว ไม่จำเป็นต้องลงตรงนี้ก็ปิดเพียง2ทีนะครับ หมากสีดำเม็ดนี้ก็จะตายไปนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการกินหมากนะครับ แต่ทีนี้พอมาจนถึงจุดนี้หลายๆคนก็เริ่มจะสงสัยแล้วเอ๊ะแต่กว่าจะปิดล้อมมันได้หลายๆทีเนี่ยแล้วมันไม่มีทางหนีไม่มีวิธีทางป้องกันเลยเหรอมีนะครับ มีนะครับเราลองมาดูกันในเมื่อหมากมันเดินไม่ได้ใช่ไหมครับมันไม่สามารถวิ่งหนีออกไปได้ใช่ไหมครับสิ่งที่สีดำทำได้นะครับถ้าเกิดสีดำไม่อยากให้ถูกสีขาวกินนะครับสีดำก็จะวางหมากเติมเข้าไปถ้าเป็นตาสีดำนะครับสีดำก็จะวางหมากเติมเข้าไปแบบนี้ นะครับเท่านี้ก็จะสกัดกั้นไม่ให้สีขาวเดินเพื่อกินหมากของเราได้แล้วนะครับหากเราวางหมากแบบนี้ลักษณะการวางหมากนี้นะครับเราจะเรียกมันว่าการเพิ่มลมหายใจนะครับการเพิ่มลมหายใจนะครับก็ จะเป็นการทำให้หมากของเราเนี่ยตัวใหญ่ขึ้นจับกินยากขึ้นนะครับ ลองสังเกตดูดีนะครับพอผมวางเม็ดนี้เข้าไปปุ๊บเนี่ยลมหายใจก็จะมีเพิ่มขึ้นทันทีนะครับสีขาวก็จะต้องปิดลมเพิ่มปิดลมเพิ่ม แต่ถ้าเกิดถ้าปิดล้อมได้ครบหมดทีนี้มันไม่ได้ตายทีละ1เม็ดแล้วใช่ไหมครับหมากทั้ง2เม็ดก็จะถูกกินในเวลาพร้อมๆกันก็จะได้2คะแนนในตาเดียวลองมาดูกันนะครับ แล้วถ้าเกิดงั้นขอถามนะครับแล้วถ้าเกิดถ้าหมาก3เม็ดล่ะครับ ท่านผู้ชมว่าเราจะต้องใช้ หมากสีขาวนะครับอย่างน้อยทั้งหมดกี่เม็ดถึงจะกินได้นะครับ ลองดูข้อนี้กันเลยนะครับ pause วิดีโอนะครับเราก็ลองนับร่วมกันนะครับแล้วก็ดูว่ามาถึงตรงนี้เข้าใจหรือเปล่าแต่ก่อนที่จะเฉลยนะครับเมื่อกี้ผมบอกว่า ใช้เม็ดสีขาวให้น้อยที่สุดใช่ไหมครับจริงๆแล้วมันมีเหตุผลใช่ไหมครับเราก็อยากจะใช้เม็ดน้อยๆกินให้ได้เยอะๆแล้วก็ไม่อยากที่จะใช้เม็ดเยอะๆ กินได้จำนวนเท่าเดิมนะครับที่ผมพูดเมื่อสักครู่นะครับก็อยากที่จะ ชี้ชวนให้ท่านผู้ชมทุกคนนะครับได้ดูว่าการ กินนะครับยกตัวอย่างเช่นในกรณีนี้นะครับลมหายใจทั้ง4ลมของมันเนี่ยอย่างนี้ถูกแล้วเราสามารถกินได้นะครับเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปลง ปิดมันให้หมดทุกจุด นะครับตรงขอบพวกนี้ไม่ต้องลงสังเกตดูดีๆนะครับหมากของเราก็จะยังมีเพียง4ลมหายใจก็จะมี4เส้นอยู่ดีนะครับถ้านับจากตรงกลางแล้วนะครับพวกนี้จึงเป็นหมากที่ไม่จำเป็นนะครับ เหมือนกันนะครับกับหมากบริเวณด้านข้างนะครับแล้วก็แค่ปิดเส้นลมหายใจของมันไว้นะครับในกรณีนี้หมากที่ขอบอย่างกรณีพวกนี้ก็ไม่จำเป็นนะครับและในบริเวณมุมก็เหมือนกันนะครับเราก็ใช้หมากเพียง2ลมหายใจเท่านั้นเองนะครับในกรณีนี้เม็ดที่ขอบแบบนี้ก็ไม่จำเป็นเช่นกันนะครับฉะนั้นไม่ต้องลงนะครับพวกนี้นะครับเมื่อกี้ผมถึงบอกว่าให้ใช้หมากให้น้อยที่สุดนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะเกิดการเข้าใจผิดกันขึ้นนะครับอ่ะทีนี้สำหรับคนที่ pause วิดีโอแล้วพร้อมแล้วนะครับก็ไปดูเฉลยกันเลยนะครับในกรณีคนที่ตอบว่า8ลมหายใจถูกต้องครับเพราะว่า ดูนะครับก็ปิดเม็ดหนึ่งที่หัวปิดเม็ดหนึ่งข้างล่างใช่ไหมครับแน่นอนนะครับว่าสีดำก็จะมีการต่อต้านกันบ้างนะครับแต่ตอนนี้เราแค่เรียนนะครับวิธีนับลมหายใจกันก่อนนะครับเพื่อที่เราจะสามารถหาลมหายใจของแต่ละกลุ่มหมากเจอแล้วก็กินมาได้อย่างสวยงามนะครับก็จะมีทั้งหมด8ลมหายใจด้วยกันเท่านี้นะครับหมากสีดำ3เม็ดนี้ก็จะถูกเรากินแล้วก็เราก็จะได้คะแนนไปอย่างง่ายๆ3คะแนนแต่ก็จริงๆเราไม่ง่ายนะครับจริงๆเราไม่ง่ายต้องลองเล่นกันดูนะครับต้องลองเล่นกันดูอ่ะทีนี้ ก่อนที่จะ จบตรงนี้นะครับเรา มีคำถามอยากจะถามนะครับ คำถามข้อที่1นะครับของ exercise EP 1ครูคีธอยากจะถามว่า หมากสีดำ2เม็ดนี้กับหมากสีดำ2เม็ดนี้ หมากดำกลุ่มไหนมีลมหายใจมากกว่ากันครับ ตอนนี้นะครับก็สามารถ pause วิดีโอแล้วก็ดูไปด้วยกันได้เลยนะครับ แต่สำหรับคนที่พร้อมแล้วนะครับถ้าตอบว่าฝั่งนี้ ผิดนะครับแต่ถ้าคุณตอบว่าฝั่งนี้ ก็ผิดเหมือนกันเพราะว่า หมากดำทั้งสองกลุ่มมีลมหายใจเท่ากันสังเกตนะครับ นี่นะครับ มี6ลมหายใจถูกไหมครับแล้วฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับจริงๆแล้วรูปมันเหมือนกันนั่นเองลองพลิกกระดานดูนะครับหมุนกระดานนะครับเราก็จะสังเกตเห็นว่ามันเป็นรูปเดียวกันนะครับข้อที่1นะครับคำตอบก็คือเท่ากันนั่นเองนะครับว่าถ้าเกิดผมเปลี่ยนตำแหน่งในการวางหมากของมันล่ะครับยกตัวอย่างเช่น เปลี่ยนตรงนี้นะครับแล้วก็เมื่อกี้เปลี่ยนลงมาเป็นตรงนี้ นะครับอยากจะถามคำถามเดิมเลยนะครับว่าลมหายใจของหมาก2กลุ่มนี้หมากดำ2กลุ่มนี้นะครับกลุ่มไหนมีลมหายใจเยอะกว่ากันและแต่ละกลุ่มมีกี่ลมหายใจครับ นะครับตอนนี้นะครับ pause วิดีโอนะครับแล้วก็ทำแบบฝึกหัดไปพร้อมกันเลยนะครับเพื่อทดสอบความเข้าใจนะครับของทุกคนนะครับว่าตอนมาถึงตรงนี้เข้าใจหรือเปล่าสำหรับคนที่พร้อมแล้วไปดูคำตอบกันเลยครับ ในจังหวะนี้นะครับหมากดำกลุ่มนี้มีลมหายใจเยอะกว่านะครับแล้วก็มีอยู่ลมหายใจอยู่5ลมหายใจด้วยกันนะครับจะสังเกตเห็นว่าเมื่อกี้มันมี6ลมใช่ไหมครับแต่ว่าพอมันมาอยู่ที่ขอบจะสังเกตเห็นว่า ขอบตรงนี้ไม่มีก็จะเป็น6ลบ1นะครับก็จะมีอยู่5ลมหายใจด้วยกันส่วนกลุ่มนี้นะครับมีน้อยกว่าจะมีเพียง1 2 3 4นะครับจาก6นะครับหายไป2นะครับเพราะว่าไม่มีตรงนี้ใช่ไหมครับหายไป2ก็ จะมีเพียง4ลมหายใจเท่านั้นนะครับ เป็นไงบ้างครับข้อ2ยังถูกกันอยู่หรือเปล่าครับยังตามกันทันหรือเปล่านะครับไปข้อ3กันเลยนะครับแล้วถ้าเกิดวางอย่างนี้ล่ะครับ ข้อ3หมาก2เม็ดเมื่อกี้ตรงนี้มี5ลมใช่ไหมครับถ้าเกิดครูคีธเปลี่ยนมาตำแหน่งมาวางตรงนี้แล้วครับมีกี่ลมหายใจด้วยกัน สำหรับคนที่ต้องการเวลาอย่าลืมนะครับกด pause วิดีโอแล้วก็เตรียมตัวไปต่อกันได้เลยนะครับสำหรับคนที่พร้อมแล้วมาดูกันเลย หมากดำกลุ่มนี้ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมตอบว่ามันมี3ลมหายใจก็ถูกต้องนะครับขอแสดงความยินดีด้วยก็จะมี1 2นะครับแล้วก็3ลมนั่นเองเพราะว่ามันไม่มีตรงนี้นะครับแล้วก็ไม่มีตรงนี้ด้วย ใช่ไหมครับก็จะเหลืออยู่เพียง6ลบ3ก็เหลือเพียง3ลมหายใจเท่านั้นแค่นี้ก็กินหมากได้แล้วนะครับสำหรับเรื่องลมหายใจนะครับพอมาจนถึงจุดนี้ผมก็คิดว่าท่านผู้ชมเนี่ยน่าจะเข้าใจเรื่องลมหายใจกันเป็นอย่างดีแล้วล่ะนะครับก็มาดูกฎข้อสุดมาดูข้อพึงปฏิบัติในการเล่นนะครับข้อสุดท้ายแล้วก็เดี๋ยวจะมีเกมสนุกๆให้เล่นกันด้วยนะครับ กฎข้อที่4นะครับว่าด้วย ว่าคุณจะเดินหมากตรงไหนก็เดินไปนะอยากจะเดินหมากตรงไหนก็เดินไปในกรณีนี้นะขาวอยากจะเดินตรงไหนก็เดินไปกระดานมี300กว่าช่องเดินไปเลย จุดจุดเดียวที่เดินไม่ได้นะครับหรือสิ่งสิ่งเดียวที่ทำไม่ได้ในการหมากล้อมคือการฆ่าตัวตายลองสังเกตนะครับแล้วนึกภาพตามผมนะครับถ้าเกิดว่าสีขาววางตรงนี้คุณผู้ชมเห็นไหมครับว่าวางลงไปปุ๊บหมากสีขาวจะมีลมหายใจเพียง0ลมหายใจพอวางปุ๊บมันก็ตายเลยนั่นเอง หมากเม็ดนี้ทำไม่ได้นะครับอยากจะวางหมากที่อื่นนะครับได้เลยวางตรงนี้มี4ลมวางตรงนี้โดนลบไปลมหนึ่งมี3ลมวางตรงนี้เหลือ2ลมหายใจนะครับวางตรงนี้ถึงแม้จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็ยังวางได้นะครับแต่วางแล้วมี1ลมหายใจเราก็จะรู้ว่าหมากสีดำเม็ดต่อไปก็จะกินเราอย่างแน่นอนใช่ไหมครับก็จะเดินหมากกินเราแบบนี้อย่างแน่นอนก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ก็ยังเดินได้นะครับแต่ถ้าวางแล้วหมากของเรามี0ลมหายใจแบบนี้เดินไม่ได้ ยกเว้น1กรณีนะครับถ้าเกิดการวางหมากเม็ดนี้มีเหตุผลสามารถทำได้ยกตัวอย่างเช่นหากเราสามารถ เอาเม็ดนี้ออกนะครับจะได้ไม่งงหากเราสามารถฆ่าเม็ดใดเม็ดหนึ่งตรงนี้ได้นะครับยกตัวอย่างเช่นอยากจะกินหมากเม็ดนี้ใช่ไหมครับ เราก็ต้องทำเหมือนเดิมคือต้องล้อมลมหายใจมัน ปิดลมหายใจมันปิดลมหายใจมันบนไปแล้วซ้ายไปแล้วขวาไปแล้วเหลืออยู่จุดจุดเดียวนะครับถ้าเกิดว่าลมนี้เป็นลมหายใจลมสุดท้ายการวางหมากเม็ดนี้เพื่อกินจะไม่ถือว่าเป็นการเดินหมากฆ่าตัวตายนะครับสามารถกินได้นะครับ4ข้อพึงปฏิบัติที่นักหมากล้อมจะต้องรู้ก่อนที่จะเริ่มเล่นก็จบไปแล้วนะครับ1หมากดำเดินก่อน2วางได้ครั้งละ1เม็ดบนจุดตัด3นะครับคือการวางแล้ววางเลยไม่มีการเดินไม่มีการเลื่อนไม่มีการหนีนะครับ4ไม่มีการฆ่าตัวตายและ5นะครับ4ข้อควรปฏิบัติกับ1กฎที่ทุกคนควรจะรู้นะครับอันนี้จะเป็นกฎเพียงข้อเดียวนะครับในการเล่นหมากล้อมของเรานะครับคือ ถ้าเกิดว่าสิ่งที่ครูคีธอธิบายไปเมื่อสักครู่ว่าหมากสีขาวสามารถกินหมากสีดำได้ถ้ามันมีเหตุผลใช่ไหมครับอย่างนี้งั้นก็แปลว่าสีดำก็ต้องกินสีขาวได้นะสิครับ แต่ว่าถ้าเกิดถ้าสีขาวไม่ยอมสีขาวดำกินสีขาวกินดำสีดำกินขาวสีขาวกินดำไปเรื่อยๆเกมก็จะไม่จบนะครับมันก็จะเกิดเป็นลูปโฮลขึ้นนะครับเกมก็จะไม่จบนั่นเองฉะนั้นก็เลยออกกฎนะครับว่าสีใดกินสีหนึ่งก่อนนะครับสมมุติยกตัวอย่างเช่น สีดำเป็นฝ่ายเริ่มเม็ดที่1วางกินหมากขาวทำได้นะครับแต่ถ้าเกิดหมากสีขาวจะกินหมากสีดำทำไม่ได้เพราะมันจะเกิดเป็นลูปขึ้นแล้วเกิด เข้าสู่กระบวนการ infinity loop ก็จะไม่จบใช่ไหมครับเราก็สีขาวสิ่งที่จะต้องทำนะครับกฎนี้เรียกว่ากฎโคะนะครับกฎโคะ สีขาวจะต้องไปทำอย่างอื่นหนึ่งทีก่อนบนกระดานทำอะไรก็ได้ไปสร้างสถานการณ์ไปโจมตีอะไรสักอย่างหนึ่งหรือไปเดินอะไรสักอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่ามันสามารถเบนความสนใจของสีดำให้ไปรับมือมันได้นะครับ ถ้าเกิดผ่านไปแล้วหนึ่งตาสีขาวถึงจะสามารถกลับมากินสีดำได้และกฎโคะ ก็จะเริ่มกลับมาใหม่ก็คือสีดำจะกินสีขาวไม่ได้เพราะมันก็จะวนกันไปลูปอีกสีดำก็เลยต้องใช้กฎโคะก็คือจะต้องข้ามหนึ่งตาต้องไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งตาข้ามไปเดินที่อื่นก่อนถึงจะกลับมาได้แต่ถ้าข้ามไปเดินที่อื่นก่อนแล้วขาวไม่สนใจในกรณีนี้นะครับขาวก็สามารถเชื่อมโคะและจบ การ กินกันไปกินกันมาตรงนี้ได้เช่นกันนะครับ พอมาจนถึงจุดนี้ทุกคนก็รู้กฎทุกข้อที่จะต้องรู้เกี่ยวกับการเล่นหมากล้อมแล้วนะครับเพื่อเป็นการฝึกนะครับเพื่อเป็นการ เสริมสร้างความเข้าใจนะครับของการเรียนบทนี้นะครับครูคีธนะครับก็อยากจะท้านะครับแล้วก็อยากจะเชิญชวนให้ ท่านผู้ชมนะครับพี่ๆน้องๆนะครับทุกคนนะครับได้ทดลองเล่นกันบนกระดานจริงเลยไม่ว่าจะเป็นกระดานไซส์แนะนำว่าเป็นกระดานไซส์เล็กก่อนจะดีที่สุดนะครับแนะนำว่าเป็นกระดานไซส์เล็กก่อนจะดีที่สุดนะครับสิ่งที่สามารถทำได้นะครับก็คือตอนนี้นะครับให้เล่นเกมเกมหนึ่งนะครับที่ผู้เล่นหมากล้อมในญี่ปุ่นมักจะนิยมเล่นกันนะครับผู้ฝึกหัดเนี่ยจะนิยมเล่นเกมที่เรียกว่าอาตาริโกะนะครับก็เป็นเกมที่ ผัดกันวางนะครับสีดำเริ่มก่อนตามกฎเลยแต่ว่าใครที่โดนกินก่อน ในกรณีขอสัก2เม็ดละกันนะครับในกรณีขอสัก2เม็ดใครที่โดนกินครบ2เม็ดก่อน นะครับก็จะถือว่าแพ้ทันทีและส่วนใครกินอีกฝ่ายได้ครบ2เม็ดก่อนก็จะถือว่าเป็นฝ่ายชนะทันทีนะครับลองทำแค่นี้ก่อนนะครับแล้วถ้าเกิดถ้ามีคำถามอะไรก็สามารถส่ง inbox นะครับโพสต์เข้ามาในคอมเมนต์ถามผมได้เลยนะครับก็จบลงแล้วนะครับกับ EP 1นะครับของ Beginner Series นะครับโดยครูคีธสอนโกะนะครับหากมีคำถามอะไรนะครับก็สามารถโพสต์ถามเข้ามาเลยได้เลยนะครับอย่าลืมนะครับให้กำลังใจนะครับโดยการกด subscribe นะครับกดติดตามนะครับหรือว่ากดไลค์ให้กับวิดีโอของเรานะครับแล้วก็สามารถโพสต์คอมเมนต์นะครับขึ้นมาได้เลยนะครับเพียงเท่านี้นะครับท่านก็จะสามารถเริ่มเล่นหมากล้อมกันได้แล้วนะครับขอให้มีความสุขนะครับกับการเล่นหมากล้อมนะครับแล้วก็พบกันใหม่ EP หน้าสวัสดีคร
การสอนหมากัล้อม
บ
IQ Up เสริมสร้างสมาธิ สร้างพื้นฐานในการคิดอย่างมีระบบและมีชั้นเชิง ฝึกให้เด็กอดทน รอบคอบ กล้าคิดกล้าตัดสินใจ ผู้เรียนและผู้ปกครองสำหรับที่นี่แล้ว การเล่นหมากล้อมไม่ใช่แค่การเรียนวิธีเล่นหรือเทคนิคในการเล่น แต่เรายังแฝงไปด้วยปรัชญาและพยายามสอดแทรกคุณธรรม สร้างนักกีฬาเยาวชนระดับดั้งมาแล้วกว่า 57 คน นักกีฬาในสังกัดของสถาบันได้เป็นตัวแทนประเทศไทยหลายรายการ เปิดสอนตั้งแต่ระดับเริ่มต้นถึงระดับไฮดัง อำนวยการสอนโดยครูคีธ ณภัทร อิชยาวนิชระดับฝีมือ4ดั้ง ติดต่อ 081-345-6703 หรือ 081-936-3311